เปิดชีวิตล่าสุดธีร์ ภูมิธนะวัชร์หลังป่วยหนักหวนคืนวงการบันเทิงแล้ว จากที่ทราบกันว่านักแสดงหนุ่มธีร์ ภูมิธนะวัชร์เคยป่วยหนักด้วยวัณโรคทับตับและต่อมน้ำเหลืองร่างกายซูบผอมเหลือแต่กระดูกเจ้าตัวก็รักษาตามอาการไปจนอาการดีขึ้นตามลำดับท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับล่าสุดแฟนคลับมีเฮจะได้เห็นผลงานของเขาอีกครั้งหลังจากตอนนี้หนุ่มธีร์กลับมารับงานวงการบันเทิงหลังจากหายป่วยโดยเจ้าตัวเปิดใจว่าหลังจากที่รักษาโรคมาตอนนี้สุขภาพกลับมาแข็งแรงแล้วและกลับมามีผลงานในวงการบันเทิงบ้างอีกทั้งมีผู้ใหญ่ที่ให้งานโปรดิวเซอร์ดีใจมากและเต็มที่กับการทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเช่นกันโดยได้ทำเบื้องหลัง3เรื่องเรื่องแรกคือ Fighting Love เรื่องที่2เป็นซีรีส์วายเป็นอีกเรื่องที่กำลังถ่ายทำผมเล่นเป็นหมอและเรื่องที่3ใกล้เปิดตัวอีกเรื่องชื่อเรื่องว่า321เป็นเรื่องแนวลึกลับซับซ้อนทั้ง3เรื่องนี้ผมเป็นโปรดิวเซอร์หมดเลยซึ่งเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้าไปให้กำลังใจหนุ่มธีร์กันเป็นจำนวนมากครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ